นี่ยังไม่จบหรอกเว้ยพวกมึงจะต้องเสียใจที่เข้ามา พวกโรคจิต
เอาละครับกราบสวัสดีพวกจังไรทั้งหลายด้วยนะครับ อยู่กับผม BTO TV วันนี้เรากลับมาในคอนเทนต์จังไรอีกแล้วนะครับ ผมก็ได้ไปสรรหาสิ่งจังไรมาให้กับท่านผู้ชมดูแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้เห็นครั้งแรกก็ต้องได้พูดได้แต่คำเดียวเลยว่า เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้ มันจะมีอะไรกันบ้างเราเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มอันที่อันแรกกันเลยดีกว่า ทุกคนจำเกมตัวนี้ได้ไหมครับ เกมที่มีชื่อว่า Subnautica จากช่องสกิททีวีที่เล่นนะทุกคนเชื่อผมไหมว่าไอ้เกมนี้มันเป็นเกมแนวผจญภัย RPG เปิดโลกนะ ถึงแม้จะเสียวสันหลังอยู่ระดับหนึ่งก็เถอะแต่ว่าใครจะไปเชื่อล่ะครับว่ามันจะกลายมาเป็นอีกฉบับหนึ่งที่แม่งโคตรเหี้ยเลยครับ ดีนะที่แม่งยังมีแค่รูปไปคิดมาในเกมมันมีแต่ปลาไม่ใช่เหรอถ้าท่านผู้ชมคิดแบบนั้นคือถูกต้องแล้วครับ ถ้าในเกมมันไม่มีตัวละครผู้หญิงก็เอาปลานี่แหละครับมาทำแทน ขอบอกเลยว่าเหี้ยมากๆตอนกูเห็นครั้งแรกนี่อื้อหือพวกโรคจิตแบบนี้เลยในหัวกูขึ้นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห ทุกคนจำปลาที่มีหน้าตาเหมือนกับเวบิ๊กได้ไหมเหมือนในเรื่องเบนเทนอ่ะไอตัวเหี้ยนี่วาดใหม่แล้วเล่นเอาสกูจำเขาคงเดิมไม่ได้เลยขอบอกเลยว่ากูเห็นแล้ว โคตรภูเขาเลยขอบอก กูเห็นคือกูจำรูปร่างไม่ได้เลย แล้วยังมีอีกปลาหลายตัวเลยนะ แต่ผมจะให้ดูแค่ตัวที่ผม หามาได้ก็แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ขอบอกเลยว่าโคตรเหี้ยเลยไม่แต่ปลาที่เอามาปิ้งอ่ะเอามาทำเป็นอาหารมันยังไม่รอดเลยซ้ำเว้ยขอบอกเลยว่าคนวาดมึง โคตรสุดเลยไม่แต่ปลายังไม่รอดเลยครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปในเมื่อ EP 1นั่นแหละครับ ที่แบบว่าไม่ว่ามึงจะเป็นเอเลี่ยนก็ตามครับเอาหมดครับคนสมัยนี้ แล้วก็ต่อมาเนี่ยถ้าท่านผู้ชมได้เห็นสิ่งนี้ได้เดี๋ยวพูดได้คำเดียวเลยว่าเฮ้ยนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย คือบางคนก็คนดูเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนี่หว่า นั่นก็คือ Discord เหรือบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้า Discord มันถูกได้ยังไงอ่ะพี่ทั้งที่มันมีแค่รูปยกเว้นพวกคนจังไรมันจะโทรมาหาเราแล้วก็โชว์ของลับของมันให้เราดูอะนะที่จริงอ่ะผมไม่ได้อยากให้คนโฟกัสตรงในแอป ผมอยากให้ท่านผู้ชมโฟกัสตรงรูปหน้าแอป ใช่แล้วครับ รูปหน้าแอปนี่แหละครับ ที่ผมบอกให้ท่านผู้ชมโฟกัส เพราะว่าอีกรูปต่อไปนี้ขอบอกเลยว่าโคตรเหี้ยเลยครับ ขอบอก คือแบบว่าเล่นเอาซะกูจำเค้าโครงเดิมไม่ได้เลย คือกูเห็นแล้ว ทำไมมีรูปหน้าปกแบบนี้ด้วยว่าประมาณนี้ คือกูเห็นแล้วแบบว่า แม้แต่ Discord ที่รูปหน้าปกยังไม่รอดเลยทำไมกูเริ่มเข้าใจแล้วทำไมแอปส่วนมากเขาถึงไม่อยากทำรูปหน้าปกให้มันดูหน้าตาคล้ายแมวนะ ดูอย่าง Discord นี่เป็นตัวอย่างครับท่านผู้ชม โคตรภูเขาเลยอ่ะมันคือภูเขามหึมาใต้ในช่องลับอันดำมืดโคตรเหี้ยอะไรขอบอก กูเห็นแรกๆเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ดีหว่า แต่ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปแหละครับ ทุกอย่างมันล้วนเป็นไปได้ครับ ไม่มีสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับ โอเค สิ่งจังไรที่ผมหามาได้ก็จะมีเท่านั้นแหละครับ แต่ว่ายังมีอีกนะ แต่ว่าเรากลับมาในอยู่ในจักรวาลของ Skibidi Toilet แล้วนะครับ คือตามที่ผมพูดได้ไหมว่าเจ Cameraman น่ะแกยังรอดอยู่แต่ว่ามาถึงปัจจุบันนี้แกก็ยังรอดอยู่นะ เพราะว่าคนวาดมันนั้นวาดผิดคนนะขอบอกเลยว่าที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ย ขอบอกเลยว่าอย่างสุดเลยยิ่ง TV Girl นี่เล่นเอาซะกูจำไม่ได้เลยสรุปแล้วกูกลับไปดูกี่ครั้งกูก็ยังแบบว่ากูคิดดีไม่ได้อะแบบว่าเอ้ยกูคิดดีไม่ได้นะครับท่านผู้ชมบอกท่านผู้ชมเห็นรูปเนี่ยขอบอกเลยว่าอย่างสุดเลยขอบอก คือผมไปหาเจอได้ยังไงให้ง่ายครับให้เพื่อนผมมันเขียนหาให้ผมคงจะไม่กล้าไปดูเองหรอกครับขอบอกเลยว่าอย่างเหี้ยเลยขอบอกรูปแต่ละรูปเนี่ยกูขอบอกเลยว่าคนวาดมึงโอ้โหกูคนวาดแม่งอย่างสุดเลยว่ะ ใช้จินตนาการของตัวเองล้วนๆยิ่ง TV Girl กูเล่นจำมาสักกูจำไม่ได้เลยแต่ว่า Cameraman เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะวาดผิดคนนะที่จริงกูว่าเอาผิดคนแน่นอนเลยว่ะแต่แม่งเล่นเอาสะหึ่มทึ่มเลยโอ้โหเห็นแป๊บนึงกูเห็นแป๊บนึงน่าจะเท่าหัวเด็กเลยนั่นน่ะขอบอกเลยว่าทุกอย่างในยุคนี้เนี่ยมันล้วนมีแต่สิ่งจังไรครับเต็มไปหมดเลยอย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อ EP ก่อนครับพยาธิยังไม่รอดเลยตามครับโอเคครับสิ่งที่ผมหามาได้ก็จะมีเท่านี้นะครับจากวันนี้แต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนมีสิ่งจังไรหรือว่าสิ่งที่แบบว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปหาดูนะแต่ว่าผมคงจะไม่กล้าไปหาให้เพื่อนผมมันไปหาให้นะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมมีสิ่งอะไรจังไรจังไรมาให้ผมดูเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้หรือเขียนชื่อแปะไว้ในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะครับโอเคครับก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับกับคลิปรวมจังไรจังไรแบบนี้นะครับโอ้โหเพิ่งจะได้แค่4 นาทีครึ่งมั้งหนึ่งเกือบ5 นาทีแต่ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะเดี๋ยว EP หน้าๆมาต่อแน่นอนครับ
Gonna drive along till I get you. There's a crazy butcher idiot, money 90. I want every spoil, shot I'm gone on. Gas, gas, gas. I'm gonna step on the gas. To the and be alone. Oh, yeah, yeah, yeah. I'll be so quick as a fly and I'll be on GMO. Gas, gas, gas. I'm going one is a flash.